พระคาถาเดินทางปลอดภัย เป็นพระคาถาที่หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ได้แนะนำให้ญาติโยมนำไปสวดภาวนาในเวลาขับรถ หรือเดินทางไกล เพื่อให้เกิดความปลอดภัย จากอันตรายทั้งหลาย จากอุบัติเหตุ หรือช่วยบรรเทาจากหนักให้เป็นเบาลงได้ค่ะ เริ่มสวดให้ตั้งนะโมก่อนสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทแผ่เมตตาให้เทวดา Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. ให้เราภาวนาไปเรื่อยๆ นะคะ ในขณะที่ขับรถหรือเดินทางไกล ซึ่งพระคาถาบทนี้ได้มาจากหนังสือกฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติของวัดอัมพวัน เล่มที่ 7 เรื่องพระภูมิเจ้าที่
ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรมที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามรอยพระบาทพระศาสดา ข้าพระพุทธเจ้า บัวบูชา channel